Run it. I can't take no loss. Huh. I don't even know what it costs. Huh. I hit the ground then it go off. Yeah. Hit the ground then it go off. Yeah. I can't take no loss. Yeah. I don't even know what it costs. Yeah. I hit the ground then it go off. Yeah. Hit the ground then it go off. Yeah. Yeah. Run it. Run it. Ooh. I really feel it's my time. Think it's my year. Yeah. Yeah. I really feel it's my time. Think it's my year. Yeah. Yeah. I really feel it's my time. Think it's my year. Yeah. Yeah. I really.
สวัสดีนะครับ วันนี้วันที่2ที่ลูเซิร์นนะครับ เดี๋ยวเรากำลังจะไป ลงเรือล่องเรือไปอีกที่หนึ่งนะครับ ฝนตกนะฮะวันนี้ ภูเขาหายนะครับ
ไว้ถ่ายรูปให้เราทีนึง
ได้ ฝั่งไหนฝั่งไหน
เนี่ยเห็น
โอเค ได้ไหม ลองดูก่อน ตอนนี้นะครับ เราได้เดินมาถึงท่าเรือนะฮะ เรากำลังจะไปเมืองลิกนาวต่อ ล่องเรือชม ธรรมชาตินะ ถามเขาไหมด้วยถามนายเรือไหม
ถามเยอะเหรอ หล่อเลย
ไอ้นี่ก็เห็นไม่ได้เลย เดี๋ยวกูเล่นมั่งเดี๋ยวก่อน
แหม
หยอกหยอกหยอก ถามคนนี้พอได้ไม่ยอมให้ผมถาม ขึ้นเรือแล้วนะครับ
เราอยู่ได้แต่ชั้นล่างนะ
ชั้นบนขึ้นไม่ได้ใช่ป่ะ
First class
เอาก็ไหนว่าบังลี่เหมาเรือให้เราแล้ว
บังลี่เหมาใช่ไหม
ถ่ายรูปไปดิ
ได้
ไม่ได้หรอก
ตอนนี้เข้ามาอยู่ในเรือแล้วนะ เดี๋ยวพาเดินชมเรือนะ เราจะล่องแม่น้ำสายนี้กันนะครับ ไปอีกเมืองหนึ่ง บรรยากาศภายในเรือนะครับ แบบนี้น่าจะเป็นห้องอาหารเขานะครับ
Bonjour mesdames et messieurs, le capitaine, son équipage ainsi que le personnel de la restauration vous souhaite une cordiale bienvenue à bord de notre bateau à moteur Waldstätter. Nous espérons que vous passerez d'agréables moments sur le lac des Quatre Cantons.
ตอนนี้นะครับ เรากำลังล่องเรือ ไปเที่ยวอีกเมืองหนึ่ง นะครับ
Hello ladies and gentlemen, the captain and his crew as well as the restaurant staff welcome you on board of our motorship Waldstätter on our cruise in direction to Hertenstein.
เดี๋ยว บังจะพาชม บรรยากาศข้าง เรือ นะครับ
Weggis, Vitznau, Mount Rigi, Beckenried, Brunnen and Flüelen. We wish you an enjoyable cruise on Lake Lucerne and a pleasant sleep on board.
นี่นะ คะ วันนี้เราล่องเรือเพื่อจะไปขึ้นเขาลิกิกันล่องเรือเสร็จ เดี๋ยวเราไปลงสถานี ล่องเรือเสร็จเราจะไปลงสถานีวิทนาวแล้วก็นั่งรถไต่ถัง ไม่ใช่รถไต่ถังเฮ้ย <laughs> รถไต่เขาขึ้นไปเขาลิกิกันนะคะ
นี่คือบรรยากาศหัวเรือนะครับฝนปลอยหน่อยๆอากาศ
ฝนลอย
10 องศาครับเบาๆเย็นๆสบายๆ
Your beautiful smile, your beautiful life are waiting for you to shine bright. It's never too early or late to start, to rise up and shine. It's never too early or late to start, to rise up and shine.
ตอนนี้นะครับ
ตอนนี้คืออยู่บนเขาอะไรจ๊ะ
เรากำลังขึ้นเขาลิกิ
ลิกิ
ลิกีนะครับ
เป็นอะไรนะราชินีแห่งขุนเขา
ราชินีแห่งเขาของสวิตความสูงที่ 1,798 เมตร
หลายคนสงสัยนะ
พูดไปพูดไปพูดไปเรื่อยๆพูดไปเรื่อยๆ
หลายคนสงสัยนะว่าผมมากับใครนะครับ ที่ผมมาผมไม่เคยมีแผนนะครับ มีแต่ตังค์อย่างเดียวนะฮะแล้วผมก็ให้คนนี้ครับ และไม่คิดผมสักบาทครับ อันนี้คือครับ เจ้าแม่ทัวร์แม่ทัวร์ผมครับ โอ้ยตอนนี้ขึ้นเขาพระบาทพวงนะ โอ้ย สุดไปเลยครับ
เอาของนะสไลด์สูง ดูวัวดูวัว วายเอ้ย
ห้องน้ำอยู่ข้างบน เราก็มาถึงแล้วนะครับยอดเขาลิกินะครับหิมะกำลังตกเลยนะผม เป็นไงครับหิมะครั้งแรก โอ้ ทั้งลมทั้งฝนทั้งหิมะเลยนะครับตอนนี้บรรยากาศ
เป็นไง
ตอนนี้เราอยู่เหนือน้ำทะเล 1,000 กว่าฟุตนะครับ โอ้ช่างสีอย่างสวยเลยอะ สี ห้องน้ำทางนี้ลิขึ้นไปทางนี้นี่ WC ระวังลื่น ระวังลื่นระวังลื่น ห้องน้ำห้องน้ำ
ตีขึ้นมาก่อนเลยลูกมา
หนุ่ย เฮียช่างทาสีโคตรสวยเลยอะ
ไปถ่ายรูป
ไม่ได้ถ่ายเขาโผล่หน้ามาดูสวยมากเลยเนี่ยคนนี้
มา หลบก่อนนะเราต้องเดินไปอีกสี่
ไป
ยืนข้างนี่ลิกิ
เรา ต้องไปทางไหน
ถ่ายรูปข้างรถลิกินี่หน่อย
มา ตอนนี้เราก็ขึ้นมาอยู่บนยอดเขาลิกิแล้วนะครับ ลิกิเป็นยอดเขา เขาเรียกว่าราชินีของยอดเขาที่ Switzerland นะครับ ตอนนี้บรรยากาศก็ประมาณติดลบ ทั้งเย็นทั้งฝนทั้งหิมะเลยนะครับผม เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปด้านบนกันนะครับ ว้าวใช้ได้เลย เด็กๆดีใจกันมากนะครับ
บีเอาไปไม่ได้
เด็กๆเพิ่งเคยเห็นหิมะครั้งแรกในชีวิต
ตี
พาเด็กมาครับปาเฟีย
อาปาเลย
ปาเฟีย พาเด็กมาครับปิดเทอมใหญ่หัวใจว่าวุ่นครับคนนี้ครับ ครับ โอ้โหทีนอนถอดเสื้อสตี้
ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อยซีอยู่เฉย
อาฟานอน
นอนเลยนอนเลย
ปานอน
เออ
Okay.
เด็กดีใจนะครับผู้ใหญ่ก็ดีใจนะครับ
เด็กมีความสุขเราก็ดีใจฮะ
ใช่
ยัง ซื้อยัง ซื้อดิผมไปกิน
เฮ้ยทำไมวันนี้มาโหดจังวะ
ไอ้ห่าแล้วเมานี่ลากกลับนะลี่
ครั้งแรกของเด็กๆนะครับ ที่ได้เจอหิมะ ก็จะคึกเป็นพิเศษ ไม่หนาวด้วย ก็บริเวณรอบๆเราก็จะประมาณเนี้ยนะครับขึ้นมาก็จะมีร้านค้าเมื่อกี้เราก็จะนั่งกินข้าวอยู่ในโบกี้รถไฟเก่านะครับเขาจะมาทำเป็นร้านอาหาร อากาศตอนนี้ก็ ประมาณนะครับ2องศาถึง1องศาประมาณเนี้ย ถ้าหิมะไม่ตกเราก็จะเห็นวิวด้านล่างฝั่งนู้นนะครับชัดเลย
รูเบิร์น
อันนี้คือสถานีรถไฟที่จังหวัดลูเซิร์นนะครับ
จังหวัดรูเบิร์นคือจังหวัดอะไรก็ไม่รู้
สาวๆนี่ต้องดูด ล้อก๊อกกับสาวๆกลุ่มนี้
お前はもう死んでいる。何？
สาวๆลูเซิร์นก็ประมาณเนี้ยนะครับ